สวัสดีครับพบกับนิวนิสสันครับผมที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาครับวันนี้ผมพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมโปรโมชั่นนิสสันนาวาร่าคิงแคปนะครับผมรุ่น sl นะครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับมีทั้งหมดสามคันครับจะเป็นสีขาวสองคันแล้วก็สีขาวมุกจอดอยู่หลบมุมอยู่หนึ่งคันนะครับอตอนนี้กระบะ คิงแคปรุ่น sl นะครับมีโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้อะไรไปบ้างนอกจากของแถมพื้นฐานแล้วนะครับบอกได้เลยว่ามีเรื่องของแม็กกระยางแน่นอนลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กเอาได้เลยแล้วก็ในเรื่องของชุดตกแต่งภายนอกก็จะมีในเรื่องของพวกบันได ข้างกันชนท้ายหรือแม้กระทั่งตัวของ เกี่ยวกับพวกกล้องบันทึกหน้าอะไรพวกนี้คุ้มแน่นอนกับโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังไงผมรบกวนฝากโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน กระบะทุกรุ่นนะครับตอนนี้ที่เป็น King Cab ลูกค้าสามารถทักหาผมได้เลยครับผมที่ช่องทางเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สอง สี่ สอง สี่ หก ครับผมหรือเข้ามาหาผมได้ที่โชว์รูม Ch.Erawan สาขาศาลายานะครับ ผมนิวที่ปรึกษาการขายนะครับยินดีบริการให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเอกสารอายุงานหรือ อาการเตรียม ส่งไฟแนนซ์ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาพูดคุยครับผมยังไงผมรบกวนฝาก คลิปโปรโมชั่นคลิปนี้ไว้ด้วยครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ